เอาแล้ว เอาแล้ว ส้ม ส้มนี่พอมันหายนี่มันก็ร้ายไม่ใช่ย่อยเลยเนี่ย พอกันเลยกับไอ้บุญเต็ม นะพี่แฝดเนาะ นะพี่แฝดก็ เอาเข้าไป เอาเข้าไป มนุษย์ เอา แม่จะเอาไปทำบุญ โอ้ ตายแล้ว วันนี้แม่ก็จะไปทำบุญถวายสังฆทาน อุทิศบุญให้กับส้มโอ แล้วก็พี่หนูยิ้มนะคะ ขอทุกท่านอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เอ้ย เอาล่ะ แม่เอ้ย แม่ตายแล้ว มันไม่ได้นิ่งสักเดียวใจ หยุด หยุด หยุดเลย ความมันซนกันนี่ อย่าแมวไปไหว้ละเดี๋ยวนี้ ไหว้วัดสักกันว่าโมซูนี่เอาไหม ฮะ ไปไหม ไปอยู่กับตาหลวง ฮะ ไปไหม ไปอยู่กับตาหลวง นะ ให้หนูดี นะ มาดูมิ้วน้อยกัน แม่ไม่ใส่แผ่นรองซับให้นะคะ เพราะว่าถ้าใส่ผ้าลงไปสักสองสามผืนเนี่ย เขาจะได้อุ่นไง มันจะได้ซอนในผ้าได้ ซอนตัวในผ้า เช็ดหน้าเช็ดตา เอาขี้ตงขี้ตาออกเมื่อวาน นี่ไง เราใส่ยาให้ กับป้อนนมแพะ อาหารเปียกของลูกแมว มันก็แบบกินทีละนิดเนาะ แต่ว่ามันต้องกินบ่อยไง ต้องขยันป้อนอะ โอ้ย เหมือนลูกแมวสักเดือนนึงได้มั้ง คนก็เนาะ จะทิ้งจะอะไรก็แบบว่า เออ ให้มันโตสักหน่อยได้ไหมอะ ค่อยทิ้ง อันนี้แบบเพื่อน โอ้ กระจ้อยร่อยเหลือเกิน แม่ก็เลยตั้งใจให้มันอยู่ในผ้า มันจะได้อุ่นๆ ไม่งั้นมันร้อง เอ๊ะ นี่ด้วย <laughs> อ่ะ กินไหม อันนี้ก็ซนกันเหลือเกิน มันแฮปปี้ดี๊ด๊ากันมากอะ ไม่ใช่ นี่พี่หูพับ เออ พี่หูพับเลย ออกมาเล่นกับน้องอะลูก ดูมัน ไอ้ส้มนี่ก็แบบตั้งแต่หายมานี่คือ โอ้โห อลังการเหมือนกันแหละ อะไรๆ เอ้า เดินจุ่มลงไปในนม แล้วน้องเดินไปไหนล่ะคะ ไป แล้วปล้ำดีเดินไปตรงนั้น ปั่นปือลาว ไปเปลี่ยนผ้าไหมล่ะ เดี๋ยวแม่ป้อนให้กันนะ อีกกินเลยเนาะ หิวบ่อยเพราะกินทีละนิด ไอ้หนูก็หัวจุ่มลงไปแล้ว